ตัวนี้เป็นมอเตอร์1แรงม้านะครับ750 วัตต์หรือ800 วัตต์นะครับ750 วัตต์800 วัตต์24 โวลต์ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับที่เป็น24 โวลต์นะครับ24 โวลต์รอบอยู่ประมาณ380 รอบนะครับแล้วก็ ใช้ แบตเตอรี่24 โวลต์ เป็นมอเตอร์ brushless ทดรอบนะครับตัวนี้มากับคันเร่งเท้านะครับตัวนี้คันเร่งเท้าสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้ เล่นกับเพลาโดยตรงนะครับเพลาหลัง นี่นะครับเอาไปใส่เพลากลางเพื่อไปขับเพลาเลยนะครับขับเพลาโดยตรงนะครับขับไอ้เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายอันนี้ เดินหน้านะครับถอยหลังก็ ต่อสายนี้เข้าไปก็จะถอยหลังนะครับนี่นะครับ เดินหน้านะครับ เดินหน้า ถอยหลังนะครับ ถอยหลังเราก็ใส่สวิตช์แค่ตรงนี้นะครับ ต่อสวิตช์ เขาก็จะถอยหลังทันทีนะครับตัวนี้ ถอยหลัง ถอยหลังนะครับ นี่นะครับถอยหลัง ใส่ยอยนะครับเพื่อให้ตัวนะครับตัวชุดยอยเปล่าๆก็มีนะครับ ท่านก็สามารถสั่งเข้าไปได้นะครับเราจะมีใส่ทั้งมอเตอร์และก็ control นะครับตัวนี้สำหรับ1แรงม้านะครับ750 วัตต์ เป็น24 โวลต์นะครับมี48 โวลต์ก็มีนะครับราคาถูกกว่านี้นะครับ48 โวลต์จะราคาถูกนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเป็นชุดเพลาตัวนี้นะครับเพลา จำปา6ฟันนะครับแล้วก็เป็นยอยกากบาทมีประกับหน้าแป้นต่อนะครับตัวต่อจะต่อกับตัวแทนสเตอร์ได้เลยตัวนี้ใส่สเตอร์ไปตรงกลางก็ได้นะครับแล้วก็มีมอเตอร์มี control brushless นะครับแล้วก็มีคันเร่งนี่นะครับที่เห็นนะครับคันเร่ง เท้านะครับตัวนี้ เป็นคันเร่งมือก็มีนะครับก็ลองเข้าไปดูในหน้าแคตตาล็อกหน้าเว็บนะครับ สั่งใน ร้าน nagprat นะครับหรือ MCE Robo นะครับ